มานั่งรวมวงเฮ้ยมีกองมีกองเฮ้ยมึงต้องนั่งเรายกมา
นั่งนั่งนั่งมันอยู่ประมาณเนี้ยมุมมันอยู่ประมาณเนี้ย ครับ
เฮ้ยวันนี้เราวงอะไรวะ
วงกลม
วงกลม
กลม วงกลมครับ
หัวหน้าวงหัวหน้าวง
ตั้งวงตั้งวง
เอา
เชี่ยไม่
เอาเลยเอาเลยเอาเลย intro intro intro
จัดเลย
วันคืนที่เนิ่นนาน ไปร้องอ่ะ
ดิ้นรนสู้ทนเพื่อความฝัน มีคำสัญญา เราไม่ทอดทิ้งกัน แม้คืนและวันจะโหดร้าย
ให้ใจ
ของเรานั้นเปลี่ยนกัน สัญญาที่ให้กัน ไม่มีวันเปลี่ยนไป เพื่อนจะมีเราและนายเสมอ จากวันนี้จะมีเรา เราและนาย จะจำไว้ตลอดไป ไม่ทิ้งกัน ทางที่เราจะมีนาย ร่วมทางไม่เคยไว้วัน เพื่อนกัน เพื่อนตายตลอดไป เพื่อนกัน เพื่อนตายตลอดไป
ดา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 
ดาวดาว ดาว
ดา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 
ดาวดาวดาว ไม่อยากจะไม่ใจ เรานั้นเปลี่ยนผัน สัญญาที่ให้กัน ไม่มีวันเปลี่ยนไป เพื่อนจะมีเราและนายเสมอ จากวันนี้ จะมีเรา เราและนาย เธอจำไว้ตลอดไป ไม่ทิ้งกัน จะมีเราจะมีนาย ร่วมทางไม่มีไว้วัน เพื่อนกัน เพื่อนตายตลอดไป จากวันนี้จะมีเรา เราและนาย จะจำไว้ตลอดไป ไม่ทิ้งกันถ้ามีเรา จะมีนาย ร่วมทางไม่มีไว้วัน คือเพื่อนกัน เพื่อนตายตลอดไป เพื่อนกัน เพื่อนตายตลอดไป
เขาโถเขาทำอะไรอยู่ไปกดปิดดิ
ปิดกล้องให้หน่อยครับอัดกล้องไว้นะครับ
กล้อง
จับไปตรงเดอะไว้ครับ
สวัสดีครับเราลาไปก่อนนะครับเว้ย
คลิปต่อไปเจอกันใหม่ครับ นี่คลิปแรกของเรา
ไหนบอกว่าจะไปกินเหล้า
ก็จะไปได้ไง
เออลืมเลย